To 80% water.
ร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยน้ำ 70-75% ค่ะ
So as you can see here, from cell to the brain to the heart, blood, bone, muscle, liver, kidney, and it's all about water.
จากเซลล์เล็กๆนะคะไปจนทุกส่วนของร่างกายไม่ว่าจะเป็นสมองตับเนื้อกล้ามเนื้ออะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะก็คือส่วนที่เป็นน้ำ 75% ของเราเนี่ยค่ะ
What does water do in a human body?
น้ำจะทำอะไรในร่างกายของเรา
The water is just like a lorry, a transporter.
น้ำก็เหมือนกับรถบรรทุกอะค่ะ
It transports the nutrients and the good things into the cell.
น้ำเนี่ยจะนำพาอาหารหรือสารอาหารที่เราทานเข้าไปเนี่ยเพื่อเข้าไปที่ในเซลล์ในร่างกายของเรา
And it washes and cleans the cell.
ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะทำความสะอาดเซลล์ของเราไปด้วยนะคะ
And then cleanse it and cleanse the toxins.
แล้วก็หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยน้ำก็จะนำพาสิ่งที่เป็นมลพิษหรือว่าเป็นพิษในร่างกายของเราเนี่ยค่ะออกไปจากร่างกายของเรา
Now, drinking plenty of water, of good water every day is like changing the water in the fish bowl.
การดื่มน้ำของเรานะคะก็เหมือนกับปลาค่ะปลาในน้ำก็ต้องการน้ำดีๆเพื่อจะอยู่รอดตัวเราก็เหมือนกันนะคะ
And as long as you need to drink water, you might as well drink the best water possible.
ไหนๆเราก็ต้องการดื่มน้ำแล้วเนี่ยเราก็น่าจะดื่มน้ำที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรานะคะ
I remember going to a fish shop.
เขาจำได้ว่าเขาไปที่ร้านขายปลา
They sell a lot of equipments
เขาขายเครื่องมือ
to make sure that the fish are living in a very good environment.
เครื่องมือเพื่อที่จะเทสน้ำว่าปลาเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยเป็นน้ำที่ดี
Make sure that there is oxygen in the water.
เพื่อให้แน่ใจว่าเครื่องมือนั้นนะเพื่อให้แน่ใจว่ามีออกซิเจนเพียงพอในน้ำ
There is an acid alkaline balance.
มีความเป็นกรดเป็นด่างยังไงบ้าง
And also, what else? Anybody who keep fish, do you know?
ใครเลี้ยงปลาบ้างคะใครเลี้ยงปลาบ้างว่าปลาต้องการอะไรอีกบ้างคะ
Yeah, so when the fishes are in clean water,
เมื่อปลาเนี่ยต้องการน้ำที่ดีนะคะ
the fish swim very fast.
ปลาจะว่ายน้ำได้เร็วมาก
But when the water is dirty,
แต่เมื่อไหร่ที่น้ำสกปรก
the fish will be
ปลาก็จะเริ่มหายใจลำบากนะคะ
So, what water are you having in your body?
วันนี้เรามาดูซิว่าเรามีน้ำอะไรอยู่ในร่างกายของเราบ้าง
Oliang?
โอเลี้ยง
Thai tea ice. The water,
น้ำชา น้ำ ชา
that every one of us are drinking every day, right?
ชาร้อนชาเย็นโคลา
Coca-Cola. What else? Beauty water.
Beauty drink
Or beauty drink.
Beauty drink
Yeah. Therefore, a lot of us are.
ดังนั้นทุกคนเนี่ยที่ดื่มน้ำเหล่านั้นนะคะ ก็คือจะคล้ายๆปลาค่ะ เพราะน้ำที่ได้เข้าไปก็คือจะทำให้เราเนี่ยต้องหาอากาศหายใจนะคะ
Now, this is what I found from the internet.
อันนี้คือสิ่งที่เขาเจอในอินเทอร์เน็ต
The symptoms of dehydration.
อาการของการขาดน้ำ
So, the main chronic dehydration causes constipation.
คนที่มีปัญหาเรื่องการขาดน้ำเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นเหตุให้เกิดท้องผูกนะคะ หรือว่าแสบในกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
High blood pressure,
แล้วก็เป็นโรคของความดัน
high cholesterol,
มีคอเลสเตอรอลสูง
migraine headaches,
ปวดหัวข้างเดียว
diabetes,
เบาหวาน
premature aging.
แก่ก่อนวัย
So I'm just naming a few symptoms of a dehydration, meaning to say that the body is extremely without water.
เขา คือถ้าเกิดเราร่างกายของเราขาดน้ำเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นโรคเหล่านี้ค่ะ
Now, what does Kangen water do?
เรามาดูว่า Kangen Water จะช่วยอะไรได้บ้างนะคะ ถ้าร่างกายของเราขาดน้ำ
The powers of Kangen water.
กำลังที่หรือ magic ของ Kangen Water นะคะ
It does rehydration.
ก็คือจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยกลับมาได้น้ำอย่างสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง
Detoxification.
แล้วก็จะขับมลพิษหรือว่าขับพิษทั้งหลายที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ
Antioxidation.
ทำให้เราชะลอวัยได้ค่ะ ก็คือเราแก่ช้าลงนะคะ
Again, this didn't come from me.
อันนี้ไม่ได้มาจากเขาค่ะ
It comes from Dr. Hiromi Shinya.
มาจากหนังสือของดรฮิโรมิชินยานะคะ
He is the inventor of colonoscopy and endoscopy.
เขาเป็นดรฮิโรมิชินยาเป็นคนที่คิดกล้องหรือว่าประดิษฐ์กล้องที่ส่องเข้าไปในทางเดินอาหารนะคะ
On page 159,
ในหน้าที่ 159 นะคะ
it talks about Kangen water has these three properties.
ดรชินยาได้พูดถึง Kangen Water มี 3 คุณสมบัติอันนี้ค่ะ
Now, how does Kangen water being produced?
Kangen Water ทำงานยังไงนะคะ
From tap,
ก็คือจากก๊อกน้ำที่บ้านเรานะคะ
the water goes through a filter.
แล้วก็จะผ่านกับเครื่องกรองน้ำที่เป็น High Standard Filter ค่ะ ตัวกรองที่ High Standard นะคะ
And then it splits into two ions.
เขาก็จะแบ่งออกมาเป็นสองทางนะคะ
This is the negative water, pH 8.5 to pH 9.5.
pH 8.5 ถึง pH 9.5 เนี่ยก็จะเป็น negative นะคะ ก็คือจะเป็นด้านของลบ
So at the same time, it also makes another water, positive water.
ในอีกข้างหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวที่จะ ให้น้ำ positive หรือว่าเป็นน้ำกรดนะคะ
Now, the properties in Kangen water.
คุณสมบัติของน้ำคังเกน
Three very important properties.
สามอย่างนี้นะคะก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยถ้าดื่มน้ำคังเกนแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะ สวยแล้วก็ไม่แก่
Antioxidation, microclustering, and alkalinization.
โมเลกุลก็น้ำของเราจะมีโมเลกุลเล็กนะคะแล้วก็มีความเป็นคุณสมบัติของด่างนะคะ
Now, what is the oxidation?
อันนี้คือการเสื่อมสภาพของร่างกายนะคะ
An apple, when it is cut into half,
เหมือนกับแอปเปิลเนี่ยถ้าเกิดเราตัดแอปเปิลไปครึ่งลูกเนี่ย
it becomes brown.
มันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล
So this is oxidation.
เนี่ยแหละคือการเสื่อมวัยหรือ oxidation
Yeah. What about steel nails when it is rusty?
เหมือนกันกับตะปูนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ตะปูเนี่ยเป็นสีน้ำตาล
So because of oxidation.
ก็เพราะว่ามันเกิดการเสื่อมวัยของมันหรือ oxidation นะคะ
What about human being?
ในขณะเดียวกันคนนะคะ
They become older.
เราแก่ลงแก่ลงนะคะ
This is steel nails in Kangen water.
อันนี้จะเราลองทดลองกันนะคะด้วยการเอาน้ำคังเกนเนี่ยใส่เข้าไปในตะปูนะคะถึง14เดือนกับน้ำธรรมดาเนี่ยค่ะ
Yeah, this is the tap water. 14 months later.
ก็คือ 14 เดือนเนี่ยค่ะนี่คือผลหลังจาก14 เดือนที่เราลองแช่น้ำคังเกนเอาตะปูแช่เข้าไว้อะค่ะ
So this is what happens if you drink a normal regular water.
ก็คือเนี่ยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าถ้าเราดื่มน้ำทั่วๆไปในร่างกายของเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
You rust inside.
ก็คือจะมี สนิม ในร่างกายของเราอะค่ะ
So, how do you measure oxidation in water?
เราจะสามารถวัดจำนวนการเสื่อมวัยหรือ อะไรการชะลอวัยเนี่ยยังไงนะคะ
Because water oxidizes also.
เพราะว่าน้ำเนี่ยก็เสื่อมเหมือนกันเวลาที่น้ำออกมาจากก๊อกอะค่ะก็เสื่อมเหมือนกัน
So we have a meter to measure the oxidation
เรามีเครื่องมือนะคะสามารถที่จะวัดค่าว่าน้ำเนี่ยจะมีความเสื่อมหรือว่าจะช่วยในเรื่องของการชะลอวัยหรือเปล่า
in the water. So what is this meter is called ORP meter.
เครื่องมืออันนี้เรียกว่า ORP นะคะ
So ORP is a measure of the horsepower of any alkaline water generators.
ORP เป็นเครื่องมือที่เอาไว้สำหรับวัดจำนวนของ
The higher in the negative number,
The highest yeah ก็คือจำนวนที่สูงขึ้นหรือลบสูงขึ้นนะคะ
The greater the horsepower.
ดีที่สุดเลยค่ะ
So ST501 has 7 plates.
ในเครื่องของ SD501 เนี่ยนะคะ จะมีทั้งหมด 7 plate
This is a medical grade titanium plate, solid.
Plate ข้างในเนี้จะเป็นระดับของการทำเครื่องมือแพทย์เลยอะค่ะ ใช้ในเครื่องมือแพทย์
This is other brands
อันนี้ จะเป็นของ
plate inside.
plate ที่ยี่ห้อต่างๆนะคะ
So the competitors' unit inside.
ในน้ำของเครื่องคู่แข่งทั้งหลายอะค่ะ
And our medical grade plate has a international certification.
ของเราที่บอกว่าเป็นน้ำเป็นเครื่อง medical หรือว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือแพทย์เนี่ยเรามีที่รับรองด้วยนะคะ
As a medical device.
ว่าเป็นเครื่องมือทางการแพทย์หนึ่งชิ้นนะคะ
Now, in order to get this certificate,
การที่จะได้รับเครื่องการรับรองอันนี้นะคะ
they need to do a lot of clinical studies.
ต้องใช้ในการศึกษาในคลินิกเยอะๆเลยอะค่ะ